ถามน้าน้าต้องเอาไงครับ
อุ้ย
ตีก็ได้มันอยู่ที่น้าดิผมไปส่งน้าก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปียก
<laughs> ไม่เป็นไรเปียก
อันนี้ก็ต้องไปต่อว่าคนในแก๊งอยู่ดีแต่มันเป็นเรื่องแก๊งอ่ะก็ต้องคุยว่าต้องเอายังไง
ถามน้าน้าต้องเอาไงครับ
อุ้ย
ตีก็ได้หรือว่าน้าจะจ่ายผมก็ได้
ไอ้
มีแทง
ตัวมันยังไม่อยู่แป๊บขอแป๊บนึงนะไอ้ไอ้ใครตามโอนี้ได้ไหม
เดี๋ยววันนึงเดี๋ยว
อะไรชื่อบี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 ไหนครับชื่อเรนเดียวไม่ใช่หรอเมื่อกี้นั่น
ไม่มีไม่มีนะไม่ได้ส่งให้ใครดูเลยตอนนี้
แล้วคือตอนพอผมไปถึงครับผมก็ไปถามเขาว่ามาทำงี้ทำไมแล้วเหมือนแบบเขาพูดกวนตีนครับน้ำเสียงเขากวนตีน
เรียน BRU สาวแว่นอุ้มมึงรู้ขนาดนั้นเลยนะ
คนในภาพเลยครับ
ไอ้ก็เองถามเขาไม่ใช่เหรอว่าเอออยาก
ไม่ปักดูเน็ตอุ้ยปักครับปัก
ไม่พี่ผมกลัวครับพี่ไม่เอาครับผมโดนห้าศูนย์มาเนี่ยพี่แผลสดเลยพี่
ฮัลโหลหนูชื่ออะไรอะ โหลชื่ออะไรอะ เฮ้ยชื่ออะไร
ส่งรูปต่อไม่เป็นอ่ะ
เอ้าถามว่าชื่ออะไร
เลยครับเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันคนในแก๊งจริง
ชื่อบีบีเหรอ มันมีคนชื่อบีบีด้วยอ๋อมีเนี่ย
มาเรียนมาเนี่ย
เฮียแม่งเมินกูสัตว์เดี๋ยวตีแม่งอะสเตปโพดเลดี้อะ
อะไรนะ
วะ ปาก
พี่ภูรินพี่เขือขึ้นเสียงใส่หนู
เหมือนกูอะทือไปด้วย
โดนดิ
ได้
โดนดิ
คุณเป็นไรเหรอ คุณเป็นอะไรเหรอ
กดผิดกดผิด
คุณเป็นไรเหรอ
กดผิด
เปียก อันนี้ต้องต้องบอกกันว่าขอโทษแทนคนในแก๊งด้วยอันนี้เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเดี๋ยวจะไปว่าคนในแก๊งแหละว่ามันไม่สมควรทำแบบนั้นแต่มันเป็นเรื่องไปแล้วอะ ทาง น้องเช้ง ว่าไงบ้างอะ
มันกลัวกูหักหน้า
น้าเจ้าไงครับ
มันกลัวกูหักหน้า
เขาเขาพูดถึงเรื่องสกอร์ที่ผมไอ้นี่มาด้วยอ่ะเขาอยากแก้ป่ะ
พูดเรื่อง หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าในแก๊งพูดเหรอ
ก็คนนั้นพูดไงครับนะ
ก็ตอนนั้นผมเดินไปถามครับคือมาทำอย่างนี้คืออยากแก้แล้วเขาบอกว่าผมเพิ่งโดนห้าศูนย์มาพี่
เออ
เขาพูดแบบกวนตีนครับผมกลัวแล้วพี่กลัวแล้วพี่
ว่า
ผมขอเบอร์ผมขอเบอร์แก๊งแก๊งที่ที่ชื่อตอนได้ไหมพี่
ฮะ
แก๊งแก๊งพี่มีคนชื่อตอนไหมพี่
ตอสตอสอยู่ป่ะตอส
ว่าไงว่าไง
GAGEENANG มาขอเบอร์
เอาเบอร์ใครเบอร์ผมเหรอ
เออ
พี่พี่พี่ถามในวอลก็ได้พี่ว่าเพื่อนเขา cast หรือเปล่า
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ที่เล่นที่เล่นเดิมพันด้วยกัน
เพื่อนเองที่เล่นเดิมพัน cast cast หรือแคสนะ
cast พี่ cast
cast หรือเปล่า
ใช่ใช่ชื่อไลเซนยูซี่
จะรู้ไหม
ชื่อชื่อไลเซนยูซี่อ่ะเขา cast หรือเปล่า
เนี่ย
มันถามว่าแล้วมันจะรู้ไหม
เอาก็เขาเห็นเขาเล่นเดิมพันคู่กันไงพี่ผมคิดว่าเขาเล่นนี้รู้จัก
เขาถามบอกว่าเห็นมึงเล่นเดิมพันคู่กันคิดว่ารู้จักเอ้ยคิดว่ารู้
รู้จักแต่
รู้จัก
เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้
ได้
คนรวยเขาทำกันนะแบบนั้น
ฮัลโหลเฉินมีคุณคนมาคุยกับเมียมึง
ก็อยากตีนะแล้วแต่นะเนี่ย ที่น้าเลยครับ
ไม่แต่ว่าแต่ก็พูดตรงๆว่าเมื่อกี้แล้วมันมีเรียกแก๊งหนึ่งไปยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเอามีดหรือจะเอาข้าวมาส่ง
อุ้ย
ไม่รู้ว่าดีนะนั้นนะแต่เนี้ย
แต่ถ้าเรื่อง
แต่เนี้ยมันมันเกิดมันเกิดตั้งแต่วันสองวันแล้วแต่ผมไม่ได้ไม่ได้นี่ไงผมแค่รอโปรเทคน้ำหมดเลย
อืม
เอาเลย
กูไม่สุดหรอกแต่เก่าด้วย
อ่ะมันมีมันมีทางไหนบ้างเปียก เอาคุยกันเลยเพราะว่าไม่อยาก
เอ้นอเชนบอกว่าหลบหน่อยเดี๋ยวแทงก็เดี๋ยวไปโดนพวกเรา
ขึ้นไม่ได้
มันอยู่ที่น้าดิคือผมตีก็ได้นะจะจ่ายผมก็ได้ที่น้าเลือกเลย
แล้วถ้าเล่นยังไงมันต้องยังไงกี่ไฟอะไรยังไง
เออไม่สุดหรอกแต่สุดด้วย
เอาไฟห้าล้านก็ได้นะเหมือนรอบที่แล้วถ้าน้าจะแก้
ห้าไฟห้าล้าน ไอ้เสียมึงไปยืนหญ้าขาวหญ้าเขียวให้หมดเลยไป
เดี๋ยวผมไปส่งน้าก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปียก
ไม่เป็นไรเปียก
พี่ดาวไม่ได้ใส่เนี่ยแบบนี้ขยายที่แก่คุยมาชายคุยกระจอก
คุยไอ้สัตว์คุยอะไรไอ้เหี้ยกระจอก
มันเหี้ยอะไรอ่ะ
กากน้องคุยตัวกาก
เป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะเป็นเรื่อง
ยางยางไอ้ดูยาง
เฮ้ยได้ได้
ได้มาดิมาดิมึงพ่อมาดิ
ได้แกเฮ้ยนะ
ต้องดูใครวิ่งไปยันข้างหน้าคือขนาดนั้นวิ่งไปโคตรไกลอ่ะใครวะน่ะ
เฮียนี่จะเกิดไอ้เฮียนี่จะเกิด
มาดึงต่อมาดึงต่อมาดึงต่อมา
นายเกแกก็ล้อหลอกกันได้ป่ะ
เดี๋ยวไป บอกไอ้เปียกบอกเดี๋ยวไปส่งนะเกบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ล้อหลอก
ตัวขยายเหี้ยแกงไว้ชลาเลยเหี้ยตัวกากเลยคุย คุยน้อง
เดี๋ยวเพื่อนกูไปไหนซ่า
จีไม่แบบไม่แบบผมว่าจีจีวอนนะ
เขามีเรื่องกันอีกกัน
มีไปไหนมีไปไหนอีแจ๊คอีแจ๊ค
โอ้โอ้โอ้
หูกูหูกูหูกู
เหี้ยเดี๋ยวไปทำประกันด่วนเลย
ประกันหู
เออ
หูจะแตก
มึงหาเพื่อนดิมึงหาเพื่อนดิ
ฮัลโหลครับ คุณที่ชื่อบีบีชอบน้องต้นน้ำเหรอครับ
เอ้ยพี่เขือพี่เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
ชอบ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 น้องต้นน้ำเหรอครับ
เฮ้ยพี่เขือ
ใครคือน้องต้นนะ
อ๋อไม่รู้จักเหรอน้องต้นน้ำมันเด็กแม่น
ไม่ใช่นะเรื่อย
น้องไอซ์งอนพี่เหรอมานี่มา
เสียง
รักนะมานี่มา
ฮัลโหลคนดู โอ ซี ที่ไอแจ็คคนที่ไอแจ็คคุยทีเด็ดไหม
เหมือนพี่ภูรินเลยนะขอรองเท้าหน่อย
ทีเด็ดไหมครับคนดู
รอแค่เตะเฉยไหมครับ ไอ้กาเซียมึงไปอยู่คอลินเฟิร์ได้ไงเนี่ยพี่เขือเคลียร์หน่อยดิ
อะไรก็อยู่เอสเรียโมด
พี่เขือดูไอ้
เต็มสิบเลยเหรอไหนขอดูหน่อยดิ
กาเซียเดียก็เหรอ
ขอดูหน่อยครับคนดู
ดีรออะไรอ่ะกาเซียลำกาเซียลำกาเซียลำ
อ๋อไอไอกาเซียที่นี่ปะอู่ช่างจัดปะ
ไม่มามาเชเอ็มดีมาเช
อู่ช่างจัด
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไหนมาดูดิ
กาเซียดูดูดูคอนเขาใส่ดาวอะไรด้วยดูดิ
ใช่เลย
ดูดิ
รอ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 
เสียงหมาบ้านใครเห่าอ่ะ
เสียงหมามันหมาเลยอ่ะพี่
เยสแม่งโคตรจะน้องรีเบคก้าแฟนกุ้งแห้งอ่ะ
วันนี้ผมมาหมาผมช่วยบัฟได้มีสองตัว
น้องรู้จักน้องรีเบคก้าแฟนแฟนกุ้งแห้งไหม
อะไรเติมนี่เติมนี่
ก็ขอ ไหนเอาผมแก
เติมไม่เติมหรอเพื่อน
มัน
เอามาแล้วถ้าเล่นแต่มาเชไม่เอานะ
เงินไปซื้ออย่างอื่นมากกว่า
ถือแต่มาเชบวกศูนย์นะ
ไหนขอดูดิแฟนน้องต้นน้ำหน้าตาเป็นไงวะ
มันก็เข้าสักนิดนึงอ่ะเพื่อนแล้วไปรับมาเติม
อันปลาหลามนี่กูมีคนในเซิร์ฟป่ะดูป่ะไอ้แจ๊ค
ปลาหลามอะไรปลาหลามสองปีนะเขามีกันให้เรื่อง
ป้าเขือ
เขามีกันให้แซ่บนะ
มาสิบบาท
อะไรแม่งไม่มีเห็นหน้าเลย
ป้ารักหนูนะเทคเคนะครับ
ขอบคุณครับ
หนูรักป้าไหม
รักครับป้า
ป้า
เคโดนถอนงอก
ดู
ป้า
เคโดนถอนจริงนะช่วงนี้เคโดนถอนถอนถอนลอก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 
ช่วยป้อมคุยป้าด้วย ช่วยป้อมคุยป้าด้วย
แหลมได้เหี้ยอะไรกูวิ่งอยู่โคตรไกลเลย
โหลเมื่อกี้เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเคโอดีบอกว่าน้องเช้งแทงกูสามสามแผล
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมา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 
อะไรพี่เกิดไปไหนไปตัวโป้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยพี่เกิด
ต้อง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 ชุดเดียวกันปะ
เฮ้ยทำไม
มันต้องชุดเดียวกันนะเพื่อน
ไม่ชุดแกงได้ชุดแกงได้เพื่อน
ชุดชุดแก๊งไม่แต่ไม่ชุดไม่ชุดเดียวกันได้เหรอ
ได้เพื่อนได้เพื่อน
เล่นอยู่อะ
ได้
ถามเขาไหม
ได้
ได้ได้ได้
ได้โอเคมามามา
เฮ้ยแล้วใครมาเปลี่ยนสล็อตด้าโอ้ยม่วน เปลี่ยนสล็อตช่องเขา เกือบตุย แบบแยกกันชุบกันเนาะ ฮัลโหลครับเดี๋ยวอย่าตีกันครับอย่าตีกัน อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันเอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีกัน คีย์การ์ดอยู่หลังตู้เย็นครับ
เล่นได้ห้าคนนะเล่นได้ห้าคนนะ
ใช่เหรองั้นเดี๋ยวออกให้
บอกให้
ไม่ไม่ต้องเล่นแล้วป่ะเราเราเรากลับเราไปเอ้ย บอกเขาไม่ออกไปเราไปนั่นป่ะเราไป
เสีย
เอ้ยรถล้มไอสัตว์
รถลบแต่กูรถไม่ลบเพราะว่าชีวิตกูแม่งไม่บาดศพ
กูว่างสามถ้าจะขึ้นมาเลย
กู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 
เดี๋ยวมึงเข้าไปปังให้ก่อน
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันเออ
เราไม่เราไม่ต้องหายหรอ
And how careless we could be.